สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูลูกน้องใหม่นะครับ ดูดิว่ามันจะจับม้าได้ไหม ตัว ตัวพาล่ะ ประมาทนะครับ เก็บขี้ม้าแล้วก็เปิดประตูไว้ บอกว่ากั้นพูนไม่สนใจนะครับ เออ บอกว่ากั้นพูนไม่สนใจ ผมก็จะดูดิว่า มันจะเอาม้าอยู่ไหม ระเบียงยังแพ้แพ้ทา เออ ระเบียงแพ้ทา ให้มันกอดคอม้าไว้ก่อน แล้วก็ใส่ขุม ดูดิ แทะ นี่นายย่าแม่ เอา ลองดู เอา หาเรื่องให้ปวดหัวไม่เว้นแต่ละวันชีวิต เอา เอาให้ได้ ดูดิมันจะทำได้ไหมอ่ะ ใส่หัวม้าก็ไม่ได้ นี่แหละ ม้ามันไม่ค่อยยอมฟังคนแล้วมันเสียนิสัยก็เพราะลูกน้องใหม่ๆนี่แหละ เวลาสอนสอนไม่จำ แล้วเวลาไปทำกับม้าปุ๊บ มันก็ไม่หนีนะ ดูนะ มันก็รู้ มันก็ไม่หนี มันก็จะยืนแบบนิ่งๆให้แหละ เอา เอาดิ ดู เอา เหตุผลนะครับ ที่ถามว่าทำไมเราต้องเป็นอ่ะ เราต้องต้องเหนือกว่า เพราะว่าแบบนี้แหละ ม้ามันรู้ว่าคนเอาไม่อยู่ไง เอาเป้าตู้นะเขาอย่างแท้เลย พอมันรู้ว่าใครใครไม่ไหวกับมัน ใครคุมมันไม่ได้ มันก็มาดื้อกับเราเนี่ยแหละ เวลาสอนก็ไม่ค่อยจะจำ ดู ดูมันทำอ่ะ ดู ดู ถ้าเป็นม้าดื้อๆซนๆมึงโดนเตะไปแล้ว อันนี้เพิ่งสอนกันไปนะครับ ดู ดูมันทำไงกันภูอ่ะ ดู ดูมันทำ เอา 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 เอาไปแล้วกันภูก็ไม่หนีอ่ะ กูก็จะนั่งดูอยู่นี่แหละ ในเมื่อไอ้ภูมันมึน ดีก็มึนอ่ะ เอา เอากันเข้าไป ม้าไม่หนีด้วยนะ ประเด็นอ่ะ ม้าก็ไม่หนี <laughs> มีปัญญามึงก็เอาอ่ะ เอา ดียังเดินยืนดูมึงเลย กูก็ยืนให้มึงใส่เหมือนกันขุมเนี่ย ฮะ มาตีบูแต่ยอไปแท้งานตีมเบบีมาม่ามี่นี่มาสิ ถามว่าใส่งี้เหรอ บอกไม่รู้ กูสอนแล้วไม่ฟังอ่ะ นั่นเออ นั่นแหละ อ่ะ อ่ะ ภาษาวินตัวบีมาเฮา อ่ะ เอา อืม ให้มันจำซะบ้าง เวลาสอนแล้วสอนแล้วไม่จำนะฮะ เอา อ่า ดี ยูทูบ วันนี้สไลด์พี่ยาบี อ่ะ เกานะสไลด์มาเฮานะ เราไม่ยากนะสไลด์ ดู อันนี้ก็ยืนมึนด้วยนะ เมื่อวานสอนไปเยอะนะครับ เมื่อวานซ้อมกั้นภูนะครับ ฝึกกั้นภูวันนี้มันเลยนิ่งนะฮะ ไม่ค่อยมีแรงนะ เอาวิ่งนะฮะ ออกกำลังกาย แล้วก็สอนมารยาทมันด้วยนะฮะ ดูมันก็ยืนอ่ะเอาดิมีปัญญาก็เอาเสียเวลากูอีกกูจะต้องออกไปทำธุระอีกเอา เอา ไม่ไม่ ให้มันทำเองก็ไม่ได้ โชคดีที่ไม่ออกนอกบ้านนะเมื่อกี้เมื่อกี้จะออกอยู่แล้วนะครับมีมีมีภาระต้องออกไปอยู่ ก็ภาระที่ไอ้อ้วนนี่ทำแหละ เครื่องคั้นน้ำอ้อยพังอยากกินจัดบอกให้รอก่อนไม่รอ เอาไปยัดซะแบบ เต็มมาบี มึงกลับหน้ากลับหลังละเอา เอาดู เอาเอาเอา เออไอ้นี่ก็ใจได้ใจดีนะใจเย็นชิบเป่งเลยอ่ะยืนให้เขาใส่ขุม <laughs> แม่งถ้าเป็นม้าที่มันดื้อๆนะโดนสตีนไปแล้วเอาเอาตรงๆนะอย่างเงี้ยมีเปอร์เซ็นต์โดนเยอะนะครับถ้าไม่ฝึกไว้นะ เพราะว่าบางทีออกหลุดออกจากคอกมาแล้วเนี่ยด้วยความที่มันแบบ อยากจะเป็นอิสระเนี่ยบางทีแรงมันเต็มๆเนี่ยมันมันดีดลูกหลังเลยนะ ไม่ฟังหรอก อันนี้ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะเมื่อวานเนี่ยเอาวิ่ง หนักฝึกหนักนะครับ กล้ามเนื้อไม่ล้าเนี่ยวันนี้น่าจะโดนแล้วแหละน่าจะเจ็บไปแล้วแหละ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งถามว่าเวลาจะฝึกคนอะถามว่าทำไมถึง ถึงกล้าปล่อยนะครับเพราะว่าเรารู้อารมณ์ม้าอยู่วุฒิภาวะม้าอยู่นะครับถ้า ไม่รู้วุฒิภาวะม้านะครับไม่รู้กำลังของม้านะครับเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเจ็บสูงแล้วถามว่าเราจะให้มันเสี่ยงไหมเราก็ไม่กล้าให้นะครับ มันไม่คุ้มนะครับ แต่เนี้ยเออดูดูมันก็ยืนเฉยๆอ่ะ คือกูก็ไม่มีแรงอ่ะก็อยู่ที่มึงละอ่ะดูอ่ะอ่ะ ใครดูอยู่นะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะ อันนี้คือสถานการณ์จริงนะครับทำให้เสียเวลาไปอีกนะครับเอาเสียเวลาเรานะไม่ใช่เสียเวลามัน ต้องไปเอาเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับต้องไป อ่าขุดหลุมวัดระดับนะครับ จะทำร้านให้น้องสาวขายของนะครับ อ่าแล้วไปรับลูกนะครับเลิกเรียนนะครับ งานรัดตัวหมดอะนะครับวันวันหนึ่งไม่ได้สบายนะบางคนบอกเฮ้ยพี่พี่ทำธุรกิจอะไรนะครับกับม้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออเอาเวลาไหนหายใจก่อนเถอะ แค่อยากจะไปซนอยากจะไปดำน้ำทุกวันนี้ยังไม่ได้ไปเลยนะครับ นอนเฝ้าไอ้ขวัญ ขวัญก็ยังไม่คลอดนะครับน่าจะมกราจริงๆนั่นแหละเพราะว่ามันสร้างฮอร์โมนแล้วก็มันก็ เดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็พองครับเต้ามันเหลือบกัดไอ้ภูตีให้ภู ก็ น่าจะประมาณมกราตามที่ที่กำหนดไว้แล้วนะครับแต่มันสร้างแบบโอ้โหใหญ่มากนะครับแล้วก็หลอกเราเฝ้า ตอนนี้ก็หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ ลงมานอนคอกม้า สามคืนละ มึงใส่ผิดอะหน้า เอ หน้า บี มึงใส่ผิดอะมันจะไปได้ไงล่ะ อ่ะดู ไม่เสร็จไม่สิ้นแล้วชีวิตนี้ เอออยู่แล้วจัว เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันดีดแต่มันดีดไปแล้วไอ้ลูกหันหลังเนี่ยอ่ะภูมานี่ น่ะพอกูจับปุ๊บหนีเลยอ่ะเฮ้ยไอ้ทุนแช่ไปมาเลย
ရေဟုတ်မှာ
มันรู้นะว่าพ่อมันจับอ่ะ นี่ดีโลแท้นะอดีนาชาวอ่ะนี่ดีโลไก ดีนาชาวอ่ะภาษาภาษาโทแท้ดีมา ภาษาโทแท้ภาษาดีมาเปวิน
ပါဇက်ဒီမှာ
เออ น่าดีแบ้ดีแบ้ เวน อ่ะกูสอนไปใหม่เอา ไม่เข้าด้วยเข้าไม่ได้มันรู้แล้วถ้าพ่อมันเข้ามันจะหนีมันจะเล่นนะครับ ถ้าเป็นลูกน้องมันเอาแล้วแต่มึงแล้วแต่ที่สบายใจเอา ถ้าถึงบอกม้ามันฉลาดนะมันคิดเป็นไม่ใช่คิดไม่เป็นนะครับ เอาเอาไอ้อ้วนเอาเอา ถอยถอยหนีด้วยเอา ใส่ไม่ได้สักทีกูถอยหนีแม่งเลย เอาเอาเอา นะเขายิงแท้เลย ภาษามาเออ เอออะโล อ่ะว่าจะได้ทุลักทุเล เวลาสอนก็เหมือนจำนะ เวลาทำก็ไม่ได้เลย <laughs> เออเอาเป้าสีแดงมาด้วยละอ่ะสวยละโจโจเปียยองกองกองกองเต็งเลยเหรอ นี่ไก่ท้าไรระยะเลยตุนาทองบีโจเปียยองเต็งไรเก้า อันนี้รูบอกกับเปียวแต่โจเปียเปียมารุดท้าเนี่ย ไม่จับสายเมนไว้นะครับสายสีน้ำเงินอ่ะแล้วก็ไปทิ้งนะครับเวลาถ้าม้าจะวิ่งหนีก็วิ่งเลย อ่ะดีแบ้ละดีนี่ดีแบ้ทั่วละเออจินจินมามาเปวินนั่นเลย มาพูมา เอา ร้านเช่าละเลยสวยละนายย่าแม่ เออโฮแบะตูนทาชินเด้านี้แม่ นี่ตูนทาและดีโลตูนดีโลตูนทาเอาตัว เออ อ้าวดูกันไว้นะ เอฟ ซี ใครเป็นมือใหม่อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยก็มือใหม่จริงๆนะครับลูกน้องใหม่ และอีกอีกสถานการณ์หนึ่งเนี่ย เวลาเปิดประตูนะครับ แล้วก็คอกก็บีบๆเนี่ยจะให้ม้าถอยหลังเข้ามันไม่ถอยหรอกเพราะว่ามันอยากกินหญ้าสด แล้วด้วยช่วงเวลานะครับประมาณสามโมงสี่โมงเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราปล่อยม้ากันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับเออ มึงจะได้จำไว้แว่พ่อมึงกะ เมื่อกี้มึงดันม้าม้าไม่เข้า เออ ซาป้างะไปตีนเบเด
<laughs> ရ သွားပြီလေ
เออ ไอ้ยังก็เป้ง
ဟိုဟိုမြင်းတွေရောအဲ့လိုပဲမလား
บ้า
ထပ်ဆန်းကြည့်ဦးဟိုမြင်း
มีมาท่าแน่ซาป้าไปคาเลซี่เดมาท่าแน่ อดีฮานีอดีฮานีมาเด เย่พ่อ แล้วก็ม้าม้าคอกนั้นก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมทำอย่างนี้นะมันใช่แต่แน่นอนม้าท้องมันไม่ใช่สมควรที่จะมาลอง เออไอกรณีก้านภูก็เหมือนกัน ถามว่าถ้า ถ้าในกรณีที่ อ่า มันออกไม่ได้ออกกำลังกายเมื่อวาน ไอสิ่งที่มันจะย่าเนี่ยที่มันจะเย่เนี่ย มันจะกลายเป็นนั่งจุกอยู่กับที่มากกว่า อันนี้ก็ปักเบ็ด ระหว่างรอ รอม้าคลอดลูก เฝ้าม้าเฝ้าม้ามาสามคืนม้ายังไม่คลอดลูกเลย ตอนนี้ก็สโยนาระแล้วมึง <laughs> เหนื่อย นู่นน่ะมกราแน่ละถ้าคลอดลูกอ่ะ น่าจะตามสเต็ปนะครับ ก็น่าจะแต่งวดนี้น้ำนมน่าจะเยอะมากนะครับแล้วถามว่าบางคนอ่ะก็ถามว่าเอ้าแล้วในธรรมชาติอ่ะถ้าไม่ป้อนนมถ้าไม่รีดนมใส่ขวดมัน มันก็งั้นมันก็ตายหมดสินะครับคือ มันก็จะต้องดูทรงของดูดๆด้วยว่ามันเป็นหัวแหลมลงมาให้ดูดหรือ มันตึงไปนะครับมันตึงตอนที่นมมันบวมเนี่ยมันตึงไปเป็นผิวเดียวกันเหมือนขวัญไหมไอเนี่ยหัวนมแหลมลงมานะครับส่วนไอเนี่ย ตอนมันคัดเต้าอ่ะมันแบบเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลยลูกหาหาดูดไม่เจอนะครับมันก็เหมือนหัวนมตาบอดอ่ะอ่าเหมือนผู้หญิงที่เป็นหัวนมตาบอดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะคือ มันเลยต้องช่วยแต่ถามว่าถ้าอยู่ในธรรมชาติตายไหมลูกตายครับหานมดูดไม่ได้เพราะ หัวมันไม่มีอ่ะมันจะไปดูดยังไงมันเสมอเพราะมันเวลามันบวมปุ๊บมันก็เสมอกันไปหมดอ่ะเออ อันเนี้ยมีคนถามนะครับว่า อย่างนั้นถ้ามันอยู่ในธรรมชาติล่ะในธรรมชาติเนี่ยถ้าทรงของเขาอ่ะหัวมันแหลมอยู่แล้วเนี่ยมันก็รอดไปแต่ถ้าไม่ใช่ ลูกไม่ได้ดูดอะยังไงก็ตายนะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับ เอออันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งถามว่าทำไมเราจะต้องประคับประคับประคองกันประคบประหงมกันต้องรีดนมให้อะไรให้ก็คือลูกขวัญน่ะออกมาแต่ละตัวแข้งขามันยาวนะครับเวลาเอาหัวหานมเนี่ยมันเข้าไปในซอกขาทุกครั้งนะครับสามตัวเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็ดูท้องมันดิ มันเล็กที่ไหนอะนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมรีบไป นี่ก่อนเดี๋ยวร้านเขาปิดนะครับอันนี้สี่โมงแล้วมั้ง ไปนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับก็ถ้าชอบความจริง ความจริงทั้งเรื่องของสาระความรู้นะครับเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องระวังตัวไว้เนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยถ้าชอบนะครับเพราะว่า เราไม่ได้โม้อย่างเดียวเราเอาความจริงมาพูดนะครับแต่ที่ชอบพูดว่าโม้โม้โม้ไม่ใช่หรอก ก็ประชดประชันไปนะครับเพราะมีคนคิดว่าผมโม้นะครับซึ่งถ้าผมโม้มันคงม้าคงไม่รักผมขนาดนี้หรอกอืม โอเคนะครับไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บๆ